สวัสดีครับ ตอนนี้เราไปกลางกันนะครับ บุปผาอะไรวะ
ทำฐานรอด
ถ้ำธารลอดนะครับ
ทำฐานรอดทำฐานรอด
เดี๋ยวไอ้ตองร้องคืนนี้คงได้ยินกันทั้งป่า
ไม่คืนนี้มึงเคยดู
น้องโนต น้องโนตของกูไอ้เหี้ยกูจำได้เลย
มึงเห็นวงน้องโน้ตใหม่ยัง
มีวงใหม่ด้วยเหรอ
เอ้ยเขารวมกับเพื่อนสาวอีก3 คน
มึงรู้ไหมน้องโน้ตไปสักคิ้วสามมิติมา
กูไม่รู้แล้ว
ไอ้เหี้ยแบบ
คนไหนวะน้อง
น้องโน้ตอะที่หน้าตาเหมือนเต้ยอะ
อยากมีรักแบบไม่ต้องแอบรัก อยากมีรักแบบไม่ต้องแอบฝัน แค่อยากรักคนที่มีรักกลับมาให้ฉัน
ครับ
มาสาวรำวงมาสาวนั้นสวยทรงงดงามมันเจอเจอชายดังดวงดาวเปล่านภามาแลได้เห็นเห็น มาสาวรำวงมาสาวนั้นสวยทรงสดสวยเกินคม ดังดวงดาวเปล่านภามาแลได้เห็น
โอ้เยี่ยมเลยครับ มีไฟใช้ได้ ว้าว
อ๋อเป็นห้องมีตู้เย็นเหรอ อ๋อไม่มี ไม่มีแต่มีทีวี โอเคฮะ
สวัสดีครับวันนี้จะมา ถ้ำลอดน้อยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ถ้ำลอดน้อยครับ
ที่จังหวัด
อะไรวะ
กาญจนบุรี ไม่พร้อมเลยวะฟิว
โอ้ นี่ไง เหมือนหนังจากวงที่เรา เฮ้ยจริงๆเมื่อก่อนจะมีเวลาเขา พวกดาว12นะฮะเขาจะมาอยู่กันที่นี่ เนี่ยลองดูครับดูครับ
ไม่มีสองถ้ำในถ้ำแรกก่อน
เห็นด้านนี้ครับ นี่ฮะเห็นอุโมงค์ไหมครับ
เดินจาก
นี่นะครับ
ใช่แต่ว่าวันนี้ถ้ำแรก วันนี้ทานรอดเรา ทานรอดใหญ่เราต้องไปวันพรุ่งนี้ตอนเช้า
ทารอดน้อยครับ เดินไปอีก2 โลทารอดใหญ่
ใช่ แบบใหญ่ๆเลย
เนี่ยพี่มองต้องมองจากทางด้านนี้เลย
ลองเดินไปก่อนก็ได้
เฮ้ยเรามีอนันดา กับบัวขาว
บัวเขียวบัวเขียวอนันดา โอ้โห ครับพี่ รอดจริงๆครับ
รอดครับรอด
ไม่รอดได้ไหมครับ
โอ้โห เอาอย่างนี้เลยครับพี่ ถ้าน้ำมาก็ น้ำมากูก็ไหลตามนี้นะ
อ๋อ
แต่จะวงๆจริงๆว่าจะจำภาพไม่ได้
เข้าใจไหมครับว่าทำรอด เออว่ะ
โอ้โหล่ะแล้วถ้า
เฮ้ยมึง
ตรงนี้จริง
เฮ้ยมึงเจ๋งนะคือมึงถ้ามึงไม่รอดอ่ะ มึงเข้ามาไม่ได้
เดี๋ยวถ้ามึงฝนตกนะเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวถ้าไฟดับนะตอน4 โมงนะ มึงจะนำทางออกไปนะ
I was walking into your home, looking for some love. You were biting, gonna save a spoon from the heaven above. Then I walked straight up to your father in the very late hour, just to apologize for all the crime that I have done. It's just a game of having fun, and soon he will realize. And I say, hey, hey, yeah, yeah, it's the rock and roll we play. Say, hey, hey, yeah, yeah, we do this every day. Say, hey, hey, and yeah, yeah, it's the rock and roll we play. Say, hey, hey, yeah, yeah, it's the rock and roll we play. Rock and roll we play.
Rock and roll play. Rock and roll play. If masturbation is the only mission to make this world go around, my own opinion, public religion will make you scream out loud. Go tell your family about me, the prophet wanna be, who lives his life as he please. He is one who rules the world and steals the heart from every girl. He's the person that they should meet. And I say, hey, hey, and yeah, yeah, this is rock and roll we play.
ค่อนข้างเหนื่อยนะครับสำหรับคนที่อายุ นะครับ ประมาณกลางคนนะฮะแล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะครับ ค่อนข้างเหนื่อยมากนะครับนี่ครับ น้องๆเขาเดินกันหมดแล้วครับ นี่นะครับคือต้นไม้ยักษ์นะครับ สังเกตได้ว่า นะครับ เป็นต้นไม้ที่ใหญ่มาก วิ่งขึ้นไปสูงลู่เลย นะครับ แล้วก็มีป้ายบ่งบอกนะครับ เป็น สถานที่ที่สองนะครับ ภูพรรากพิเศษเพื่อการทรงตัวนะครับ เดินทางต่อนะครับ พยายามจะถ่ายวิดีโอทั้งทีมหายไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังพยายามจะติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ กำลังวิ่งเข้ามา ครับยังมีสหายทั้งสองนำอยู่ด้านหน้านะครับ ตามผมมาตามผมมานะครับ ไปกาลาปากอสไม่ใช่ละนะครับ สังเกตนะครับมีพวก มะนาวป่านะครับ ตามทางเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ มะนาวป่านะครับ
ตื่นแล้ว โอเค
อะไรยัดวะ
ตื่นสายสุดนะ
หน้าเหี้ยสุดเลยครับ
คนตื่นเช้าสุดคือคนนี้
ไฮ
เพราะคนนี้
แดกและหลับคนแรก
หลับ คนแรก นะครับ ส่วนไอ้นี่
ตัง
รวย
เก็บของรถดีกว่า
โอเค อุ้ยเหี้ย หลังจากอ้วกไปเมื่อกี้อ้วกไปตอนนี้มาเดินตลาดสามชุก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาด 3 ล้านปีนะครับ3ชุก นะฮะ ไม่ใช่แค่ชุกเดียวนะครับ ไม่ใช่ 2 ชุกแต่ 3 ชุกนะ ด้านซ้ายด้านขวานะครับจะมีขนมนะครับ ประปรายเปรอะเปรยมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นขนมหวานขนมเค็มหรือขนมมันนะครับ ครับตรงนี้ครับจะมี หมูนะครับ หมูแดดเดียว
วันนี้พี่นำพล How to present อะไรครับ
เซ็นเสื้อยืดกู แค่นั้นแหละ ตลาดสามชุกนี่โด่งดังเรื่องอะไรก็ไม่ค่อยทราบนะฮะต้องถามพี่คิวครับพี่คิวครับ
ครับ ว่าไงครับ
อยากทราบว่าไม่ว่าไอ้ตลาดสามชุกเนี่ยมีอะไรเป็นจุดเด่นบ้างครับ
ไม่ได้กินปลานะ
<laughs> ตอบคำถามสิครับ
เอาจุดเด่นจุดเด่นนะจุดเด่นจุดเด่น
มีอะไรที่คนเข้ามากินกันบ้างนอกจากปลา
คือมาแล้วต้องโดนอ่ะ
หมูเต๊ะกินแล้ว
มีหมูเต๊ะมีลูกชิ้นยักษ์มีปลา มีอะไรวะ ไอ้ห่อหมก
ห่อหมก
ที่น้าเขากิน
น้าดูเมื่อกี้น้าดูอร่อยมากก็น่าจะโอเค
ก็หลักๆก็มีเท่านั้น
มีเครื่องดื่มในกระบอก ครับด้านนี้ครับมีเครื่องดื่มในกระบอกนะฮะ
เขาเรียกว่าอะไรครับ
น้ำตาลสดโบราณนะครับ
โอเค
แล้วก็เนื้อสามชุดนี่คือหมูปิ้งนะครับ น้ำตาลสดโบราณนี่ก็มาคือเดียวกับมวยไทยโบราณนะครับ เมื่อก่อนเขาต่อยกันเสร็จปั๊บเขากินน้ำตาลสดนะครับ โอเคได้นะครับเป็นเอกลักษณ์นะครับของที่นี่นะฮะ พูดรู้เรื่อง
เหมือนกันราคาก็เท่ากัน
ของกินแล้ว เป็นตลาด โซนนี้นะครับเป็นโซนเสื้อผ้าและอ c เซสซอรี่ต่างๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อสามชุกนะครับ
เร็วไปค่ะ
หรือเสื้อสามชุก นะครับ
หรือ
หรือเสื้อสามชุก มีหมวกสามชุกด้วยนะครับ มีกระเป๋าสามชุกนะครับ ทอดมันกลิ่นโคตรหอมเลย คือน่ากินโคตร
นี่อะไรนี่อะไร
ทองม้วน
อร่อยนะคะ ขาย20 บาทก็รับประกันอร่อยนะคะไม่อร่อยคืนได้
น้อย ซื้อเสื้อซื้อหมวกว่ะ
ขาว ขาวเลย
น้อยครับน้อยน้อยนี่นะครับ
อะไรครับ
เป็นเอกลักษณ์ของ <coughs> เอกลักษณ์อย่างหนึ่งของที่นี่ครับคือทองม้วนสดนะฮะ นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านคุณ
ป้าแป๊ด
ร้านป้าแป๊ะนะครับทำกันสดๆเลยนะครับเรียกว่าทองม้วนสดนะครับเดี๋ยวผมจะอุดหนุนหนึ่งห่อนะครับ
ซื้อปลาแล้วเลี้ยง
ใช่เลย ป้าแป๊ะขายมากี่ปีแล้วครับ
10 กว่าปีแล้วค่ะ
โอ้โห10 กว่าปีเชียวนะฮะ
ไม่แต่ถ้าพูดกันถ้าตอนที่ตลาดโพเพิ่งเอ้บุญโพขึ้นนะคือ10 กว่าปีแต่จริง
ครับ
ๆ แล้วเราขายมาหลายสิบปีแล้ว
โอ้โห
เพราะว่าเราขายมาตั้งแต่เราเป็นเด็กรุ่นๆเลย
โอ้โหนี่เป็น
นี่จะ
ทองม้วนสดเก่าแก่
70แล้วค่ะ
นะฮะ
ค่ะเดี๋ยวนะคะ
ขอของใหม่ได้มาก
อ๋อได้เลยค่ะ
คือจะกินทั้งทีต้องเรื่องมากหน่อยนะ ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่นะครับเดี๋ยวจะลองชิมหน้าร้านเลยนะครับ เพราะป้าเขาบอกว่าไม่อร่อยคืนได้เลย
คือไม่ถ้าไม่อร่อยคืนได้รับรอง
นี่
ถ้าของถ้ามันไม่อร่อยพอทานแล้วมันจะอยากจะทานทิ้งค่ะอันนี้รับรองได้ว่าทานแล้วอยาก
โอ้ยร้อนร้อนร้อน
บอก feeling บอก feeling
มันเหนียวนุ่มหวานมันจริงนะฮะ ไม่ใช่ว่าธรรมดานะครับกินเข้าไปแล้วมันเหมือนเต้นในปากเลยนะฮะ ทองม้วนป้าแปครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ ปากต่อไป
หมดกระด้งนะจ๊ะ110มาล้างได้ค่ะ
ครับ
แล้วไปไหนกันหมดแล้วล่ะ
มาถึงร้านปู่มานะครับเป็นร้านจำหน่ายกรอบรูป นะครับปู่มาไม่ใช่ปู่มันนะครับปู่มาครับในนี้ก็จะมีกรอบรูปนะครับยศงดงามตั้งแต่สมัยไหนต่อไหนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น สมัยทุกอย่างนะครับก็เชิญชมกันได้เลย
รักเธอขนาดไหน แต่เธอไม่เคยจะรู้ ฉันรักก็แค่เพียงเดียวดู อยากบอกให้รู้ใจไม่กล้าทุกที รักยิ่งกว่านางฟ้ายิ่งกว่าดาราและนางสาวไทย รักเธอแค่ไหนจะพูดทีไรเป็นต้องเขินทุกทีเลย ก็ฉันนั้นเป็นอย่างนี้เป็นโรคไม่ดีเจอเธอแล้วอายอาย แล้วจะเป็นวันไหน จะอีกเมื่อไรใจจะกล้าบอกรักเธอ แต่เมื่อรู้ก็คงจะสายเมื่อเธอมีชายเข้ามาหมายปอง ฉันก็เลยต้องร้องก็เลยต้องร้องเพราะมัวแต่เขินอาย
ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ คุณพี่นำพล
ตอนนี้นะครับเราอยู่ปั๊มปตทนะฮะ
จบ
เมื่อกี้เราได้ทำการนะครับซื้อเครื่องดื่มนะครับ แล้วก็ ดื่มน้ำปัสสาวะไปนะครับ ค่อนข้างอร่อย ตอนนี้เรากำลัง
จะไปไหนครับ
มุ่งหน้านะครับกลับบ้าน
กลับบ้านแสดงว่าวันนี้ก็คือ
หมดแล้ว
จบทริปนะครับ
หมดแล้ว
ทริปหน้าไปไหนครับ
ไปไอซ์แลนด์ครับ
ไม่ใช่ ใกล้
ไม่เกี่ยวกันใช่ป่ะ
ทริปหน้าไปกาลาปากอส
กาลาปากอส
เกาะแล้วเกาะพยาม
เกาะพยาม
พยะอะไรนะ เออ นนถาม
เกาะตรงไหนเกาะในกรุงเทพเหรอ ที่ระนอง
เออระนอง ไประนอง
กาลาปากอส